สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวง Tarot Daily Random กันนะคะ ดวงรายวัน Random ดูได้ทุกลัคนาราศี และสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้ ซึ่งเป็นคลิป Timeless นะคะ ไม่ได้จำกัดช่วงเวลา มีผลภายใน 1 วันนับตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิปนะคะ และเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเรื่องราวของคุณในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้นะคะ Page of Wands นะคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องกังวลกระวายใจนะคะ มีเรื่องทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจเนาะ แล้วก็มันเหมือนทำให้การตัดสินใจของคุณนะคะ ในหลายๆด้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับไม่ได้ดังที่คุณหวังอะค่ะ แล้วจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับยังเป็นเด็กอะค่ะ อารมณ์ความที่ยัง เหมือนเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เอาแต่ความคิดตัวเองเนาะ แล้วมันจะทำให้แบบ ความเป็นเหตุเป็นผลของคุณนะคะ มันหายไปในการตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อุปสรรคที่ จะเข้ามานะคะ หรืออุปสรรคที่มีผลต่อสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ย คืออะไรนะคะ Knight of Cup นะคะ อุปสรรคในครั้งนี้เนี่ยก็คือการที่คุณนะคะใช้หัวใจในการตัดสินใจเลือกจนรวดเร็วจนเกินไปนะคะ คุณอาจจะต้องใช้เหตุและผลในการตัดสินใจเลือกหรือในการที่คุณจะเลือกทำสิ่งใดนะคะ คุณอย่าใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียว อย่าใช้ความรู้สึกนึกคิดของคุณอย่างเดียวนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องมีความมั่นคงในความรู้สึกให้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็มีเหตุและผลให้มากกว่านี้นะคะ วันนี้คุณอาจจะมีเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจหรือแบบเครียดทำเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของคุณก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าคำแนะนำสำหรับคุณเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะคะ ในสถานการณ์ครั้งนี้เนาะ King of Swords นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็คือคุณเนี่ยอาจจะต้องมี เหตุและผลนะคะ ในการตัดสินใจ คุณจะต้องดึงความเป็นเหตุและผลของคุณเนี่ย ขึ้นมาตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะต้องแบบ เขาเรียกนะคะใช้ การตัดสินใจแบบผู้ใหญ่อะค่ะ แบบผู้ใหญ่เนาะแล้วก็มันจะต้องมีความมั่นคงมีเหตุและผลนะคะอย่างที่บอกไม่งั้นเนี่ยมันจะกระทบต่อ หลายๆเรื่องในชีวิตของคุณน่ะค่ะคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารนะคะการสื่อสารด้วยคำพูดของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการใช้การสื่อสารที่ คุณจะต้องคิดไตร่ตรองอะค่ะอย่าใช้อารมณ์ที่คุณคิดว่าคุณจะพูดแบบนี้แล้วก็พูดออกไปนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นผลลบต่อตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักนะคะคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ในอนาคตกันบ้างนะคะว่าจะเป็นอย่างไร Six of Swords นะคะ ผลลัพธ์นะคะในอนาคตเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะถ้าเกิดคุณเนี่ยสามารถจัดการกับอารมณ์ของคุณได้นะคะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจเนาะหรือในการทำสิ่งต่างๆเนี่ยใช้เหตุและผลนะคะมีการคิดไตร่ตรองแล้วเนี่ยจะทำให้คุณนะคะก้าวไปสู่สิ่งที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึงนะคะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากขนาดนี้แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่สามารถจัดการอารมณ์ของคุณได้นะคะมันอาจจะเป็นผลตรงกันข้ามเนาะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียใจกับสิ่งที่คุณทำภายหลังนะคะคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์มากๆเลยสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเหมือนกับใช้ชีวิตให้ช้าลงนะคะใช้อารมณ์ให้มีเหตุและผลมากขึ้นนะคะแล้วจะทำให้คุณเนี่ยพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบายค่ะ